ก่อนก่อนจะจีบขอถีบสักทีก่อนนะ
โอ้ เขี้ยวกาดว่ะก็มาดิก็มาดิ
เรามันสายโหดนะ
มาเรามาต่อยกันทีมามาไฟกันทีเถอะมา
เออ
มาเรามาไฟกันทีนึงมา
เฮ้ย ถ้าครู ถ้าครูเบียร์คิดถึงกาฬสินธุ์แก้ปากซอย
เอาแล้วมา ถ้าพี่เนคิดถึงกาฬสินธุ์แค่ปากซอย
อืมกาฬสินธุ์อะไรพี่อยู่พัทลุง
คิดถึงหรือเปล่า ก็ก็พี่เนมากาฬสินธุ์ไงถ้าพี่เนคิดถึงหนูกาฬสินธุ์แค่ปากซอยไง
อ๋อ อ๋อ ลงใต้มา
พาไปกินหมึกหน่อย
เฮ้ยที่ไหนหมึกย่าง
ไม่ใช่ตกหมึกไง
อ๋อ นี่ไปกินจริงเปล่า
ไปดิ
ไปกับใคร
กาฬสินธุ์กระซาข้ามไกลกันอยู่หวัดดีครับครูเบียร์มาเที่ยวทะเลใต้เฮ้ยหนูไม่เคย
หมึกซาซิมิ
ประเทศไทยหนูไม่เคยไปแค่ที่ใต้อันนี้พูดเรื่องจริง
เอ้ ย
หมึกซาซิมิมาสั่ง
เอาจริงเปล่า
ไม่ไปจริงนะ
มาจริงเหรอ่ะ โอเคเอาแบบนี้ดีกว่าถ้าถ้าผมไปอีสานครูเบียร์ต้องดูแลผม
ไปดิ
แต่ถ้า แต่ถ้า
โอเค
ครูเบียร์ลงมาใต้เดี๋ยวผมดูแลเอง อืม
โอเค
เดี๋ยวรีบไปกาฬสินธุ์กันไหม <laughs> มีมีมีข่าวแว่วๆมาว่าเขาเขาจะทำมินิซีรีส์ด้วย
จริงปะเนี่ย
เอ้ ยวงในบอกมา
ระวังหลง
เอ้
ระวังหลงรักหนูนะ
ย
เดี๋ยวหนูหนูจมม่วนกันแป๊บนึง รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูกินข้าวไม่ได้ร้องไห้หากู
หาพูด หาท
เลย หลงเลี่ยง
ำหา
หลงเลี่ยง
พี่ไม่เคยหลงเพราะครูส่ง
หลงเลี่ยง
location ให้ตลอด
คือ เสกมงมาแล้วหนึ่ง
เขินไม่ไหว
โดนไปดิ